สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตืมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ
สบายดี
กะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเฮาสองคนอีกคือเก่าคือเดิมเนาะอยู่ห้องนี่ล่ะมื้อนี้เฮากำลังสิพากันเฮ็ดแม่นหยัง
มื้อนี้ก็คือ
เออ
จะแพ็คเครื่องเนาะ แบบอยากฝากเครื่องกลับบ้านอยากฝากเครื่องไว้ให้ลูกเพราะว่าซื้อเครื่องถอนไว้แล้วก็แบบบ่ได้กลับบ้านหั้นนะก็อยากฝากของฝากเครื่องอิหยังต่างๆหั้นให้ลูกนะก็เลยว่า
อ่า อ่ะก็คือแบบพวกเฮายังสิอยู่พี่อีกน่าจะโดนพอสมควรหั้นนะ แล้วก็คิดฮอดลูกแต่ว่าไปหาบ่ได้เฮ็ดแนวใดก็บ่ช่างเฮ็ดก็เลย เลาะหาซื้อเครื่องซื้อของซื้อหั้นซื้อนี่ฝากไปให้ลูกให้เต้าเอาเนาะใจจริงก็อยากกลับไปหาด้วยตัวของเฮาเองแหละแต่ว่าก็ด้วยภาระหน้าที่ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยความรับผิดชอบหลายๆอันหลายๆแนวก็เลยว่า ยังบ่สามารถไปได้ในตอนนี้เนาะก็เลยนี่แหละเลือกวิธีที่ว่ามัน ดีต่อ จิตใจเฮาหลายสุดก็คือส่งเครื่องไปให้ลูกให้เต้า อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่
แม่น คือตอนนี้แพ็คเครื่องไว้แต่ว่ายังบ่ฮู้เทื่อใดว่าสิฝากไปทางใดหั้นนะ
ตอนนี้ก็คือนี่กำลังสิแพ็คเครื่องแพ็คของนี่ล่ะเนาะ เตรียมส่งไปให้ลูก
นี่ <laughs> บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายเก็บไว้เนาะเพื่อมาประกอบคลิปอะนะคือแบบนี่ซื้อไว้แล้วก็ตอนนั้นนี่แบบมันลดราคาเนาะ แล้วก็ซื้อมาว่าสิกินได้แล้วลูกโทรมาหาเอาให้ลูกเบิ่งถ้ามาทุกเทื่อบ่กล้ากินเลยนะก็เลยฝากให้ลูกมาถุงเดียว
<laughs>
ก็ซื้อฝากไว้ก็มันหนักเนาะพวกขนมขยังก็แบบฝากตัวนี้แล้วก็ เป็นเขาฝากเงินมีเงินฝากเงินฝากสั่งไปซื้อเอาให้พุ่นเอาเนาะนี่ก็แบบที่จริงก็บ่อยากอันพอเพิ่นบ่อยากฝากปานใดเพราะว่าอยากได้หยังก็ซื้อเอาให้พุ่นเอาสินะแต่ว่ามันก็แบบต่างนะความรู้สึกนะแบบเฮาฝากให้โอ้ยดีใจแม่ฝากมาให้จังซี่มัน รู้สึกอีแฮปปี้หน่อยหนึ่งแม่ก็มีความสุข ซื้อขนมมาไปรอซื้อขนมขนมก็บ่ลงบ่หลายดอก
นี่ ส่วนหลายก็สิเป็นขนมแล้วก็มี อันนี้เด้
พวกเสื้อผ้า
พวกเสื้อผ้าบ่ฮู้ว่าอันนี้นี่สินุ่งได้หรือนุ่งบ่ได้พี่น้องเพราะว่าลูกสาวนี่ตอนนี้ก็ ใหญ่สิเป็นสาวแล้วเด้ <laughs> นี่ เครื่องพวกนี้นี่โทรมาเทื่อใดก็ถามเบิ่งจนหมดซุผืนนี่แหละพี่น้อง
แม่นถามจนครบ
ถามเบิ่งผืนนี้แล้วแล้วก็ เบิ่งผืนนี้เบิ่งผืนนี้แล้วแล้วก็เบิ่งผืนต่อๆไปนะ
จนครบหม
จนครบหมดซุอันซุแนว
ด
แล้วก็จึงยา
แม่น
แล้วก็มี
หลายอย่างอยู่เด้
นี่ ส่งนี่แล้วก็มีเสื้อ
ลืมไป ว่าแบบอยู่ลาวหนาวบ่ได้ซื้อเสื้อกันหนาว
ความจริงนี่เสื้อเครื่องพวกนี้นี่เอาไปตอนนี้นี่
พวกนี้บ่ได้นุ่ง
คือสิบ่ค่อยได้ใส่ปานใดเนาะ
นี่น่ารักมากเลย
นี่แล้วก็มีชุดนี่อันนี้นี่ลูกสาวนี่คือสิมักมักแหละ
มักอยู่ มีการ์ตูนอีก
มีการ์ตูนเด้
เป็นสุด เอ็มดิ เย้
เกียมแพ็คไว้พี่น้องแต่ว่ายังบ่แน่บ่นอนยังบ่ฮู้ช่องทางในการส่งที่ว่าแบบมันจะแจ้งหั้นนะว่าส่งไปทางใดจึงสิดีสุด
นี่
แล้วก็นี่มี
อันนี้คือภูมิใจครับ
<laughs>
เกิบ
พอดีไปเลาะตลาดมื้อนั้นแล้วก็ไปพ้อใช้เห็นมันงามมันเป็นตาแพง
ตะแพงตะแพงเกิบ แล้วก็อันนี้คือกัน
อันนี้ก็ถามหาซุมื้อซุมื้อ
ตาหาซุมื้อซุมื้อ
โทรมานะ
ที่จริงอะแม่ซื้อมาใช้อันหอยกุญแจแล้วลูกถามก็เลยสิฝากลูก ให้ลูกซะ
<laughs> อันใดลูกถามแล้วก็สิแม่นสิให้ลูกหมดแล้วตอนนี้
นี่ ก็ใส่เข้าไปโอ้บ่เต็มลังค่ะ
ลังบักใหญ่ๆ
นี่บ่มีแต่อันนั้นเด้อันนี้นี่ เอานี่ไปนำ
อันนี้เป็น
ของผู้ใหญ่
เครื่องอัน
ที่แบบ เขาเจ้าฝากให้นี่ ก็เลยว่า
พอณัฐชัยเพิ่นส่งมาให้ตอนนั้น
สิฝากไปให้พ่อแม่อยู่บ้านเขาเจ้านี่ เอ้ยมีความสุขเนาะไอเดียฝากเพื่อน
<laughs>
แล้วก็มีอันนี้นำ สบู่อาบน้ำ อันนี้สบู่ล้างมือ
จิแตกติ
บ่แตก ใช้ถุง
แตกนี่โละใส่นี่หมดแหละ
ใช้ถุงนี่จ้ะเนาะ
กล่องก็ใหญ่เติบพี่น้อง
อันนี้อีก
ห้องก็หกๆนะแล้วก็อันนี้ แม่นอันใดมันนั่นติ
นุ่มนุ่ม
เนาะ
แม่ อันแรกของขวัญของอ้ายอันนี้
แม่นของอ้าย เนาะอันนี้พอดีเป็น ของขวัญที่ทางหัวหน้างานเพิ่นเอาให้ ช่วงปีใหม่เนาะ
ไหน
เอาของขวัญมาให้จับสลากแล้วก็เฮา จับได้อันนี้เนาะโชคดี
อันนี้
ก็เลยว่าสิฝากให้ทางลูกสาวเนาะ จ้ะ
ใช้แบบนี้เลยเนาะ
ของขวัญปีใหม่จากทางหัวหน้าพี่น้อง
มันอีใช้ทุ่งอะดีหรือว่าใช้จะสีเลย
ใช้นั่นนี่เลยก็ได้
บ่คือมีแนวไอเปียกยังเนาะ เอาไปให้ลูกเบิด มัดบัดนี้นะ เอามาเต็มสับ เอาแม่งใส่ให้มันเต็มเบิด
หากล่องอันน้อยกว่านี้เด้อเพราะว่าเอาไปได้ยินเขาเจ้าว่าเขาสิวัดตามขนาดกล่องนะ
ขนาดกล้องไหน
คันขนาดกล่องใหญ่ก็แฮ่งเสียหลายขนาดกล่องน้อยก็
แต่ความหนักนี่บ่หนักเนาะ
หนักก็บ่ปานใด
เดี๋ยวมื้อแลงไปเฮ็ดเวียกก่อนซั่นค่อยเปลี่ยนกล้องซั่นน่ะ เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็แพ็คไปเบิ่งก่อนบางทีก็สิมี อันอื่นมาใช้นำเต็มโหพี่น้องก็ยังบ่ทันรู้เทื่อเนาะนี่
เนาะ บางเทื่อก็มีนะ
อันนี้ ของเก็บเครื่องเก็บของสิฝากให้ลูกสาวฝากให้ทางบ้านนะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่เครื่องจั่งซี้ล่ะ
เอาผ้าห่มอันนี้ผ้าห่มไปให้ลูกสาว
อยู่บ้านเรานี่น่าจะได้ใช้แน่นอนพวกนี้เพราะมันค่อนข้างจะหนาวหนาวหลายเลยแหละอยู่บ้านเราแล้วก็มีนี่ ผ้าห่ม 2-3 ผืนแล้วก็มีเสื้อผ้าเนาะทาง พ่อไซเพิ่นส่งมาให้ตอนนั้นน่ะ เนาะ ส่งมาให้ก็นี่ละฝากให้คนอยู่ทางบ้านจัก
อ๋อเอานี่ได้บ่ฝาก
โตสองโตแล้วก็มี อันนี้ยังมีอยู่เนาะอันนี้ก็เอามาฝากแล้วก็แล้วนี่
เนาะ แป๊บเดียว
มี อันนี้นะ เป็นยาหม่องเนาะอันนี้ก็ทางภาษาเพิ่นฝากมาให้เฮาก็ แจกให้เอื้อยๆอ้ายๆน้องๆแล้วก็ หลายๆคน เป็นอยู่หม้องเฮ็ดงานเฮาก็หลายพอสมควรแล้วแต่ก็ยังบ่หมด ก็เลยส่วนหนึ่งก็เนาะเอามาฝากให้ทางบ้านนำพี่น้อง
ไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้าน
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ทางบ้านเพิ่นไปใช้ แล้วก็มีพวกนี้ล่ะเนาะเครื่อง ขนม ก็คันคือจั่งเครื่องของที่พวกเราเห็นจั่งซี้เนาะถ้าหากแบบ คิดในมุมมองของความคุ้มค่าความอันนั้นก็ การส่งเครื่องส่งของจั่งซี้ไปมันก็อาจสิ บ่คุ้มเนาะ เราเอาเงินเอานั้นไปซื้ออยู่ทางฝั่งพู้นก็อาจสิคุ้มค่ากว่าแต่ว่าในเรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของความรู้สึกนะ การได้ส่งเครื่องส่งของไปด้วยตัวเองจั่งซี้มันก็มีคุณค่า กับพวกเราดีก่อนเนาะก่อนที่ว่าฝากเงินไปซื้อโดยตรงนะเพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องของเนี่ยพวกเราส่งไปจากพวกเราเป็นคนเลือกให้พวกเราเป็นคนซื้อให้ซี้น่ะเนาะในความรู้สึกมันก็ รู้สึกดีกว่าเนาะก็เลยนี่ล่ะ อันใดที่เราพอส่งได้เราก็ ส่งไปหั้นน่ะเนาะคือจั่งพวกขนมที่น้ำหนักมันก็บ่ได้หลายแม่นหยังเนาะก็ พอดีลูกสาวโทรมายามใดก็ถามหาตลอดก็เลยว่าสิส่งไปให้ลูกสาวเลยนะ คิดภาพตอนลูกสาวไปเปิดแล้วก็เห็นขนมอันนี้ไปอยู่นำเจ้าของว้าว น้ำจิ้มแม่ฝากมาให้นะ <laughs> เบิ่งหน้าแม่เพิ่น
เนี่ย
ความดีใจนะ
น้ำจิ้มดูสลิปดูนะ เกิบดูสงดูเสือทำ
นี่นะพี่น้องเนาะเครื่องที่ว่าเกียมสิส่งให้ลูกสาวเด้อนะ ตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้เพิ่นว่านะ ไปบ่ได้ก็ฝากเครื่องฝากของไปให้เอา ก็พุ่นละอีกจักปี <laughs> ก็รอท่าติดตามเนาะก็ยัง
มาบ่ได้
พวกเราก็ยังบ่ทันรู้ว่าสิอยู่ พี่อีกดนปานใดนะก็ตามที่ลมกันก็คือสิอยู่ไปเรื่อยๆเนาะอยู่ไปเรื่อยๆจน พุ่นละมื้อใดที่อยู่ต่อบ่ไหวละก็จั่งสิ พากันกลับเนาะซึ่งระยะเวลาที่ว่าสิไปฮอดอยู่ต่อบ่ไหวนี่พวกเราก็ยังบ่ทันสามารถเว้าได้เนาะมันสิดนหรือว่าสิไวปานใดเนาะก็แต่ก็คือจั่งที่เว้าพวกเราก็สิอดทนสู้ อยู่ทางฝั่งนี้ให้มันได้ดนที่สุดเท่าที่ว่าพวกเราสิเฮ็ดได้นะก็สิคิดฮอดบ้านส่ำใดก็สิล่ะค่อยหาทาง นะ ลดผ่อนความคิดฮอดหั้นลงเทื่อละอันนะ
แม่เนาะแบบ บ่เคยฝากของไปลาวจักเทื่อมันก็ยังคิดยากอยู่ว่าแบบ อีได้ฝากไปอยู่บ่นี่ นี่อย่างแบบคนหาบริษัทขนส่งก็สิ บางบริษัทก็แพง แล้วก็ยังแบบบ่ฮอดบาดเดียวเท่าน่ะแพงแล้วแบบมีหลายต่อหลายหยังจั่งซี้ มันก็ไกลแหล้วหั้นแหละเนาะ
พวกเราก็ คือคันถ้าว่าคือจั่งที่พวกเราเคยส่งผ่านมาคือแบบมันได้ต่อหลายต่อนะแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้าง โดน หรือว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะท่านใดที่ว่ามีช่องทางในการส่งของเมืองลาวโดยตรง แล้วก็ มันดีมัน
มั่นใจได้จั่งซี้
คุ้มค่ามีหยังซี้ก็แนะนำพวกเราได้เนาะ เดี๋ยวก็พวกเราก็สิลองไป หาข้อมูลอีกตึมบัดหนึ่งว่าสิส่งไปทาง บ้านจั่งใดเนาะตอนนี้ก็คือกำลังซอกกำลังหาอยู่เนาะก็ฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ซอยพวกเราอีกตึมแฮงหนึ่งในการหาช่องทางในการส่งของจาก ฝั่งไทยไปฝั่งลาว
อ้าย
แม่เพิ่นนี่ดีใจดีใจล่ะ นะ
ธรรมดา
ก็ประมาณนี้ สำหรับ EP นี้เนาะไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
ส
สบายดีบ๊ายบาย
บาย